สวัสดีค่ะแม่ๆพบกับครูเกตอีกแล้วนะคะ ช่วงกลางปีแล้วนะคะ ครูเกตมีโปรดีๆ มาอัปเดตให้แม่ๆค่ะ MidYear Sale Season 2 มาให้แม่ๆนะคะ มีโปรอะไรบ้างเดี๋ยวครูเกตอัปเดตให้นะเฟอร์ตี้ค่ะ โปรตีนจากพืชนะคะเฟอร์ตี้เป็น plant based protein นะคะสำหรับสตรีที่วางแผนตั้งครรภ์นะคะ เพราะว่าเฟอร์ตี้เนี่ยนะคะเขามีวิตามินนะคะ แล้วก็สารอาหารที่บำรุงไข่นะคะ มี 4 รสชาตินะคะ เมลอนญี่ปุ่น สตรอเบอรี่วานิลานมข้าว แล้วก็รสช็อกโกแลตนะคะ 1 ซองแบบนี้ให้โปรตีนบริสุทธิ์ 25 กรัม แม่ๆที่บำรุงไข่นะคะ แม่ๆที่เตรียมผนังมดลูกตัวนี้นะคะ shake โปรตีนเฟอร์ตี้ดื่มวันละ 2 ซองได้เลยนะคะ ซื้อโปรตีนเฟอร์ตี้ 2 กล่องนะคะ จากปกติเนี่ยมันกล่องละ 1,590 บาท แต่ถ้าแม่ๆซื้อ 2 กล่องนะคะ จ่ายเพียง 1,980 บาท เท่ากับว่าตกกล่องละ 990 บาทเท่านั้น แต่ว่ายังไม่พอนะคะ แถมไปอีก 6 ซองเลยนะคะ โปรดีๆแบบนี้ยังมีอยู่นะ แล้วก็คุณสาค่ะ คุณสาก็ต้องบำรุงเหมือนกันนี่ค่ะ เฟอร์ต้านะคะ เฟอร์ต้าเป็นเวย์โปรตีนนะคะแม่ๆ ผสมถั่งเช่าแล้วก็สารอาหารบำรุงชายตามงานวิจัยนะคะ ครบถ้วนมากเลยนะคะ มีอะไรบ้างว่าจะเป็น zinc โคเอนไซม์ Q10 นะคะ โสมถั่งเช่า เห็ดหลินจือกระชายดำ หอยนางรม ไลโคปีนจากมะเขือเทศนะคะ แล้วก็ยังผสมมัลติวิตามินกว่า 30 ชนิด แม่ๆดู 1 กล่องมี 12 ซองนะคะ แต่ของคุณสาเนี่ยจะเป็นรสดาร์กช็อกโกแลตนะคะ ช่วยบำรุงน้ำเชื้อนะคะ shake ดื่มวันละ 2 ซองเหมือนกันนะคะ ช่วยบำรุงสเปิร์ม เพิ่มอัตราการวิ่งว่ายของสเปิร์มนะคะ แล้วก็ช่วยเสริมฮอร์โมนเพศชายให้สมดุลนะคะ ซื้อโปรตีนเฟอร์ต้า 2 กล่อง จากปกติเนี่ยกล่องเดียว 1,980 นะคะ ซื้อ 2 กล่องคู่กันเนี่ยก็จะตกกล่องละ 1,290 บาท แล้วก็ยังไม่พอแถมฟรีไปให้อีก 6 ซองนะคะ คราวนี้ครูเกดจะมา shake โปรตีนเฟอร์ตี้ให้ดูแล้วกันนะ แม่ๆมัน shake ง่ายมากเลยอะนะคะ แล้วก็นมอัลมอนด์นะคะ นมอัลมอนด์แม่ๆดูนี่ต้องแบบไม่หวานนะคะ unsweetened นะคะใส่ลงไปนะคะ นมอัลมอนด์ แล้วก็โปรตีนเฟอร์ตี้นะคะเอาเป็นรสสตรอเบอรี่นะคะ ฉีกซองค่ะ ฉีกง่ายนะคะอุ๊บใส่ลงไปเลยค่ะ นี่แม่ๆถ้าสมมุติไปข้างนอกนะคะ ก็สามารถ shake กับน้ำเปล่าก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องมีครบนะคะ หมายความว่าถ้ามีครบอะดี ขออัดนะคะ กูดเกรนแล้วก็งาดำด้วย นี่แหละงาดำออร์แกนิกคั่วเตาถ่านหอมหอมนี่ใส่ลงไปนะคะ2 ช้อนพูนๆอุ้ยมันหอมมากหอมมากชอบมากเลยทุกครั้งที่เปิดนะคะ คือหอมออกมาเลย แล้วก็กูดเกรนนี่นะคะ อันนี้เป็นธัญพืชออร์แกนิกบด3ชนิดนะคะ มีอัลมอนด์ flaxseed แล้วก็ลูกเดือยนี่ใส่ลง ไป ปึ๊บเขาเรียกว่ากินดีก็ท้องได้กินตามคัมภีร์กินแบบเนี้ยเช็คค่ะ เช็คนี่ค่ะ ได้1แก้วแบบนี้ค่ะแม่ๆแล้วก็ทานเลยนะคะทานแทนมื้ออาหารได้เลยวันไหนเร่งรีบไม่ได้ เตรียมอาหารก็อันนี้ได้ใครที่ต้องควบคุมน้ำหนักนะคะเพื่อให้น้ำหนักอยู่ในเกณฑ์ปกติทานแบบนี้ได้เลย หอมอร่อยมากโปรตัวต่อมาตัวนี้ไม่มีไม่ได้นี่ค่ะน้ำมะกรูดช็อตยืนหนึ่งในใจผู้มีบุตรยากน้ำมะกรูดเนี่ยเขามีวิตามินซีมีไบโอฟลาโวนอยด์แล้วก็มีสาร quercetin สูงนะคะช่วยบำรุงเซลล์ไข่ให้สมบูรณ์บำรุงเลือดให้ไหลเวียนไปเลี้ยงมดลูกได้ดีนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะช่วยลดอัตราไข่ฝ่อได้นะคะช่วยให้ตัวอ่อนเนี่ยไปถึงระยะบลาสโตซิสได้อีกเท่าตัวนะคะแม่ๆดื่มทุกวันวันละ2ช็อตเช้าช็อตเย็นช็อตนะคะกระดกเลยสำหรับคนมีบุตรยากนะคะจัดโปรให้1แพ็คมี10ขวดซื้อ2แพ็คแบบนี้นะคะได้รับขวดช็อตนะคะ4ช็อตไปอีกฟรีๆเลยมีอะไรอีกนะนี่โอวาออค่ะวิตามินบำรุงไข่ตัวจบสยบทุกปัญหาท้องยากคุณไม่ต้องไปวิ่งหาวิตามินตัวอื่นเพิ่มคือถ้าทานโอวาออเนี่ยคือมันจบเลยเพราะอะไรคะเพราะว่ามันมีวิตามินและแร่ธาตุนะคะที่ผู้หญิงเตรียมวางแผนตั้งครรภ์ควรได้รับและเราควรจะทานล่วงหน้าเนี่ย3เดือนนะคะจะช่วยให้ไข่สมบูรณ์นะคะตัวอ่อนพัฒนาไปได้อย่างเป็นปกติเป็นการเพิ่มโอกาสตั้งครรภ์และที่สำคัญนะคะมันมีวิตามินและแร่ธาตุที่ครบถ้วนที่สุดตัวนี้นะคะครบมีโฟลิก fish oil Q10 แล้วก็ วิตามินและแร่ธาตุรวมครบ1กล่องนะคะมี30ซองนี่เก๋มากดึงอย่างนี้เลยนะคะ1ซองมี4เม็ดนะคะแม่ๆกินวันละ1ซอง หลังอาหารมื้อใดก็ได้ใช้หลักนะคะอาหาร70วิตามิน30อาหารก็ต้องกินวิตามินก็ห้ามขาดอย่าลืมนะโอเวอร์ออล1กล่องเนี่ยมันราคา 2,490 บาทแต่ถ้าซื้อ2กล่องนะคะจากราคาปกติ 4,980 บาทนะคะแม่ๆก็จะจ่ายเพียง 4,400 แต่ถ้าซื้อ3กล่องนะคะก็จะเหลือกล่องละ 1,990 บาทนะคะโอ้โหคุ้มมากๆเลยครูเกตขอ อนุญาต ทานไปเลย4เม็ด ตัวต่อมานี่ค่ะผงผักเพียวเรสแล้วก็เพียวกรีนนะคะเพียวเรสนะคะประกอบด้วยแครอทนะคะมะเขือเทศทับทิมนะคะแล้วก็บีทรูทตัวนี้เป็นผงผักสีแดงช่วยบำรุงเลือดนะคะมีวิตามินนะคะแล้วก็สาร antioxidant สูงมากๆนะคะช่วยให้เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงมดลูกได้อย่างเพียงพอนะคะช่วยบำรุงไข่ มีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ส่วนตัวนี้ค่ะเพียวกรีนตัวนี้ตัวเด็ดเลยเป็น superfood ระดับโลกที่อยู่ในซองนี้นะคะ มี alfalfa wheatgrass spirulina แล้วก็มอริงกามอริงกาก็คือมะรุมนะคะแม่ๆตัวนี้คือเด่นในเรื่องของการดีท็อกระบบเลือดค่ะแม่ๆขับล้างสารพิษนะคะบำรุงรังไข่ปรับสมดุลฮอร์โมน แนะนำว่าต้อง 2 ตัวคู่กัน จัดโปรให้แม่ๆซื้อเพียวเรดและเพียวกรีนนะคะ ซื้อไปเลยค่ะ คู่กันในราคา 1,100 บาทนะคะซองละ 550 บาทนะคะ ก็จะได้รับคูปองส่วนลด 50 บาท เพื่อซื้อในบิลถัดไป นี่คือโปร MidYear Sale Season 2 ช่วงกลางเดือนมิถุนายนนะคะครูเกตมาย้ำให้จัดโปรกันแบบจุกๆแบบนี้แล้วนะคะ ตั้งแต่วันนี้นะคะ 16 มิถุนายนจนถึงวันที่ 30 มิถุนายนนะคะ รีบทักแอดมินสั่งด่วนๆเลยนะแม่ บำรุงดีมีชัยไปกว่าครึ่ง baby มาทันปีนี้นะ